อ่าสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง Rider Mod-x Gaming นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา เขาเรียกว่า
The lamp of the wicked is snuffed out.
เราก็จะมา
The flame of his fire stops burning.
เล่น อาร์วีกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเจ้าตัว Omega นะครับเป็นตัวแทง robot เนาะตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราจะมาดู เราจะมาจัดเตรียมไอเทม แล้วก็ skill พลังแฝงกันก่อนนะครับว่าเราจะเตรียมอะไรกันบ้างนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัวแทงเนาะแล้วก็ แล้วก็มีหลาย skin นะฮะแต่ skin นี้คือผมก็มีครบทุกตัวแล้ว นะครับจะใช้ตัวไหนก็ได้มีหลาย skin นะ
I no longer fight for Veda,
แบบสวยๆ
but for myself.
อ่าแบบเท่ๆนะ ครับ
The lamp of the wicked is snuffed out.
อ่าหรือว่า แบบดั้งเดิม
The lamp of the wicked is snuffed out.
ใช่ไหม แบบ ดั้งเดิม
The flame of his fire stops burning.
ก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันนะครับเจ้าตัว Omega ว่าเรา ปรับยังไงนะครับเรา ใส่พวกไอเทมอะไรยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือผมใช้ ตรงนี้นะครับ Fishy Boot อ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะครับตัวนี้จะทำให้การใช้ skill ของเรานะครับ ได้ไวขึ้นนะครับต่อไปก็คือ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Slick Sting นะครับก็คือตัวนี้ก็จะโจมตี โจมตีเร็วนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัตราคลิก ยี่สิบห้า เคลื่อนไหว เจ็ดสิบ นะครับ ต่อไปก็คือ โอ อะไรนะ อัมดิอาร์ม ตัวนี้ก็จะโจมตีประมาณ เจ็ดสิบ นะครับแล้วก็ Attack Speed นะครับก็ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คูลดาวน์ สิบ แล้วก็มีพลังชีวิตเพิ่มให้นะครับของผมนะครับ ก็ เรียบร้อยต่อไปนะครับ เราจะเน้นแทงนี่ต้องใช้พวก เขาเรียกว่าพลังชีวิตเยอะๆนะครับผมก็เลยเลือกตัวนี้นะครับ Medallion of Troy นะฮะตัวนี้ก็คือจะมี การเวทนะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีพลังชีวิต หนึ่งพัน นะครับต่อไปก็คือตัวนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown The End The Aegis นะครับตัวนี้นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะครับใช้ skill ได้เร็วขึ้น เร็วที่สุดแล้วก็มี mana ให้นะครับประมาณ สี่ร้อย เต็มเลยครับแล้วก็มีเกราะให้ สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้ก็จะดีหน่อยแต่ไม่มีพลังชีวิตให้นะต่อไปนะครับก็จะเป็น Longinus Spear อันนี้ก็จะเป็น แปดสิบ นะครับพลังโจมตีแล้วก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown แล้วก็มีพลังชีวิตให้ ห้าร้อย แม็กมีเจาะเกราะให้นะครับเนี่ยตัวนี้มีเจาะเกราะให้ ต่อไปนะครับ ก็เป็นเรื่องของพลังแฝงนะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้ชุดแบบนี้แหละครับเออแล้วก็จะเน้นเนี่ย damage boost ก็คือว่ามันจะอะไรนะมันจะทำ เขาเรียกว่า damage ได้ดีมีไทเกอร์สองครั้งนะครับ ต่อไปก็เป็น rune rune เนี่ยเราจะเน้น พวกอะไรนะ พลังชีวิตนะครับเยอะหน่อย critical นิดนึง speed ก็นิดนึง attack speed cooldown เออแล้วก็มี การโจมตีแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับก็ต้องใช้เวลาสะสม rune ต่อไปก็ใช้ flicker นะครับในการ ในการ เขาเรียกว่า flicker ในการ เคลื่อนไหวหรือว่าเอาตัวรอดนะครับ
The land of the wicked is snuffed out. The flame of his fire stops burning.
แล้วหลัง หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราก็
The land of the wicked is snuffed out.
จะไปเล่นกัน เลยนะครับ เป็น คลิปถัดไปนะครับ
The flame of his fire. The flame of his fire stops burning.
โอเคนะครับอ่ะเราก็จะมาเล่น กันเลยนะครับหลังจากที่จัดเตรียมไอเทมไปแล้วนะครับ โอเคกดเลย ทีนี้นะครับเราก็จะ รอนะครับนี่ ผมก็จะยืนอยู่ตรง support นะฮะไอตัวนี้ นะครับเอ๊ะไม่มีใครไป ไอ้นี่เลย ไม่มีใครไปฟาร์มเลยครับผมก็ไปอยู่ตรงฟาร์มก็ได้ครับ <coughs> ก็จะใช้ skin ตัวนี้นะฮะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวนี้กันนะครับ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะคงน่าจะสนุก อยู่นะครับนี่ ตอนนี้นะครับก็อัดอย่างเดียวฮะ เข้าไปปะทะกันได้นะครับมีเขาเรียกว่ามีพลังชีวิตค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นตัวรับเลยนะครับตัวรับตีนนะฮะก่อนที่พวก carry เวทอะไรจะตามหลังมาตัวนี้จะเป็นตัวด่านหน้าเลยนะครับ แต่เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของอะไรเขาเรียกทำหน้าที่ของฟาร์ม ครับต้องฟาร์มเยอะๆหน่อยนะครับ <coughs> เดี๋ยวรอสักครู่โอ้โหมีหลายชาติมากเลย <laughs> ครับ อ่ะรอสักครู่รอสักครู่ นะครับ โอ้มีตัว แบบแต่ละตัวโอ้โหมีไฮยาเตะมีแกร็กนะฮะกลูเวร่านะครับ แอสซิก้านะครับเนี่ยแล้วก็มี ทีรี่นะครับเนี่ย มีตัวซ้ำกันด้วยโอ้โหแสดงว่าตัวนี้เนี่ยโอเคอยู่ นะครับ โอเคเราต้องรอกันหน่อยนะฮะ <laughs> รอกันหน่อยรอกันหน่อย น่า <coughs> จะใช้เวลานานอยู่นะ สำหรับเกมนี้นะครับ โอเค
Every rebirth is a transformation.
โอเคนะครับนี่ ไป ไปตามสัญญาโอ้โหนี่มาแล้วครับนี่
An ally has been defeated.
โอเคครับนี่
Our middle lane tower is under attack.
เริ่มต้นมา ก็โอ้โหอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เฮ้ยตอนนี้ก่อนนี้ก่อนโอ้โหไม่ไหว
An ally has been
Our Dragon
เอาละครับ
defeated.
Lane tower is under attack.
สองต่อสี่ นี่พอดีมีปัญหาทางเน็ตอินเทอร์เน็ตหน่อยนะครับ โอเคต้องฟาร์มแล้วนะครับ
Your tower
ผมต้อง ฟาร์ม
I was once fed a sword.
has been destroyed.
โอเคสามต่อสี่แล้ว
An enemy has been defeated.
I'm sure I was pointed at evil.
โอ้โหดราก้อน
An enemy has been defeated.
มังกร เฮ้ยผมจะรอดไหมเนี่ย
Yeah, this will hurt.
เอาละครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ถ้า <coughs> จะให้ดีนะครับต้องไปฟาร์มมังกรหน่อย
I recommend you
นี่โอเค
The iron defense line has
cease your
ผมก็เป็นหน่วยฟาร์ม
disappeared.
An ally has
เนาะ
Send in the ballista.
been defeated.
โอเคอ้าวไปนะครับ ไปเลยเราไปฟาร์มกัน หน่อย
Your team has destroyed a tower.
สี่ต่อสามแล้วครับ เอาแล้วครับนี่ จะให้ดีต้องเอา Dark Slayer ฮะ นี่เอาต้องเอา Dark Slayer
An enemy has been defeated.
เอาแล้วครับเฮ้ยชับครับครับดีนะ
Double kill.
โอ้ยหกห้า แล้วหกห้าแล้ว
Middle lane tower is under attack.
เราก็เล่นอย่างนี้
Your tower has been destroyed.
เลย <laughs> โอเควันนี้มีมานาด้วย
Our Slayer lane tower is under attack.
ต้องอัพอัพเขาเรียกว่าต้องอัพครับ โอ้โห
Your tower has been destroyed.
นี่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  นะครับเราเน้น เราต้องเอาดรา ก้อนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
อีอ้าวเรียบร้อยโอ้โห
Make me stronger.
มันถล่มเราเละเลย
That is not a good thing.
ไป จัดไปอย่าให้เสีย ไว้
This is one of
An enemy has been
โอเค
our attacks.
defeated.
โอ้ยอะไรเนี่ย พลังลดใหญ่เลย ไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้อะไรเนี่ย ไม่ค่อยได้ดั่งใจเลยนะตัวนี้เนี่ย แต่ผมก็พอเล่นได้เล่นเป็นอยู่นะครับ
Morin told me to take good care of this body.
โอ้ให้ ไปอัดไปอัดก็ไม่อัด นี่โอเค นี่เอาละครับนี่นี่ เอาละ
Enemy double kill.
โอ้ย
An enemy has been defeated.
เอ้ย
You have defeated an enemy.
นี่เอาเอาเอา หิวสองอ่าโอเคกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
Kill.
เละเทะเละเทะม่วงตัวไปหมดเลย
Your tower has been destroyed.
มาเพื่อเน้นกระทืบอย่างเดียวเอง แต่ยังไงก็ต้องป้องกันป้อมเอาไว้ก่อนนะครับ โอ้ดูว่าป้อมเละหมดแล้ว
The sound of the chime makes me feel so serene.
เฮ้ย มันเล่นกันยังไงวะเนี่ย เล่นกันยังไงเนี่ย
Attacking target.
โอเคฟาร์มเราเน้นฟาร์มครับฟาร์ม ถ้าจะให้ดีนะครับเราก็ต้องไปฟาร์ม ที่ dragon นะฮะ
It will take a long time to find the answers I seek.
เอาละครับ โอ้โหเละเทะเละเทะเละเทะ โอเค โอเค โอ้ยมีตัวแกรกด้วยอ่ะ
I was once Feta's sword, but I am unsure I was qualified.
โอเค เราก็ต้อง เอา dragon ก่อนนะครับชุดแรกเนี่ย dragon ต้องเน้น dragon เนาะ เอา Dragon Slayer Dark Slayer อ่า
Onslaught.
เอาละครับ โอ้โหโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห
An enemy has been defeated.
เอ้ย เอ้ยเร็วเร็วหน่อย ไม่จะให้มีชัยในเกมต้องฟาร์มพวกตัวพวกมังกรนี่แหละครับ
I recommend
ไอ้ไอ้เร็วเร็วช่วยช่วยหน่อยเออนั่นแหละไป เอาละครับ
Our base tower is under attack.
นี่
An enemy has been defeated.
โอเคเอ้ยเอาละครับนี่ตายมึงตายมึงตายนี่เรียบร้อย
You have defeated an enemy.
ตัว Omega นะครับนี่ ว่าไปตัวนี้ก็เก่งเหมือนกันนะครับเก่งเก่งอยู่ นี่โอเค
This will hurt.
เอาละครับไปรวมตัวดีกว่า แต่ของเรา skill ของเรานะ
Dragon and Slayer have evolved.
ครับ ยังไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
Cannoneers have spawned.
ขอขอเวลานิดนึงนะฮะ ขอเวลานิดนึงขอเวลานิดนึง
The sound of the chime makes me feel so
โอเคโอเคโอ้โหมันหลบอยู่ในป้อมอะ
serene.
โอเคเอ้ยนี่นะเออนั่นเอาเข้าไปเอาเข้าไปนั่นไง เอาเข้าไปเอาเข้าไปไปนะนี่ไง
Ultimate.
อ่า โอ้โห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  ไม่ไหวอะเล่น
Your team has destroyed a tower.
แต่เราเล่นเข้าไปฝ่าวงล้อมเลยเนาะ
Onslaught.
<coughs> ก็ต้องฟาร์มไว้ก่อนครับ
I was once fed his sword, but I am unsure I was pointed evil.
เอา แล้วครับ นี่เอาแล้ว ก็เติมพลังชีวิตหน่อย โอเค ไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ นี่ไป ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่เอา ผมไม่กลัวอยู่แล้วมาช่วยหน่อยเว้ย
Trembles during the night.
เฮ้ย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยอันนี้ไปครับอ่า
An ally has been defeated.
มา เอาดราก้อนไว้เอาดราก้อนไว้ เอาละครับดราก้อนไว้ดีดีเอามาสิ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 
Slayer
โอเค
Makes me
defeated.
ไปกลางไปกลาง
stronger.
Slayer has been summoned.
Not a good thing.
เอาละครับ ขอกลับก่อนขอกลับก่อน โอเคนะครับ
Dominating. Shut down.
ทางเราได้ประมาณสิบเก้าต่อสิบนะครับ ขอไปเติมพลังก่อน ค่อยไปบุกตะลุยกันใหม่กันใหม่นะกันใหม่ไม่ใช่กันใหม่ <laughs> โอเคนะครับเป้าหมายต่อไปของเราก็คือ Dragon Slayer นะ ฮะ
It will take a long time to find the answers I seek.
Dragon Slayer นะครับ ไป เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆโอเคอ่ะได้ได้
An ally has been defeated.
ได้โอ้อ้าวชิบหาย ทำอะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
The sound of the chime makes me feel so serene.
โคตร แย่เลย เอาแล้วครับ เออนิสัยไม่ดี
Yeah.
<coughs> มันจะเป็นตัวรัวรัวเนาะ
Attacking target.
เดี๋ยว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 นะ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยหนีหนีก่อนหนีก่อน ไอ้มามาให้มาช่วยกันหน่อยเร็ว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 โอ้โหหนีอีอ่าอ่าโอเค มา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  เออมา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 โอ้อ้าวตายซะแล้วไม่เป็นไรฟื้นได้ครับ
Has been defeated.
โอเค ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสองนะครับ
You have been defeated.
ไปกันต่อเลย เดี๋ยวต้องเตือนเพื่อนหน่อย
Attack Abyssal Dragon!
เราไปตีดราก้อนดีกว่าไป อะไรเนี่ย จากใครอะไรยังไง เฮ้ยไป ตัวนี้ อ่าตัวโอเมก้านะครับ
This makes me stronger.
ทรี โอเค
Not a good thing.
โอเมก้าทรี
This will hurt.
ไปไป ยอดสุดยอด ทางนี้ทางนี้ ไป
I was once Theta's sword,
โอเคนะครับเราได้ไอเทมมาอีก แล้ว
but I am unsure I was pointed at evil.
จะรอดไหมเนี่ย เออมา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 โอเคมามา มา
An enemy has been defeated.
จะไปไหนชิบหายจะไปไหนนี่ นี่จะไปไหนโอ้โห
This is one of the system's milder attacks.
นี่ตัวนี้มันก็ดีอย่างนี้นะครับโอเมก้ามันดีหมายความว่ามีแบบ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
An enemy has been defeated.
ทำอะไรไม่ได้
Your tower has been destroyed.
เอาไงเอาไง โอเคทางกำลัง
It will take a long time to find the answers I seek.
สะดวกนะครับ มามา มา พร้อมบวกพร้อมบวก เข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อยเออพร้อมบวกพร้อมบวก ไอ้เจอหน่อยเป็นไง เอาละครับเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
มาเออมามาโอเคว้ายโดนโดนกูโดนกูตาย ไหมไม่ตาย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หนีออกมาก่อน หนีออกมาก่อน โอเค
Bloodbath.
ไม่เป็นไรครับ
Double kill.
เอาละครับได้โอกาสได้โอกาสกูก็เดสมอลเล่เรียบร้อย
Shut down. Enemy double kill.
แม่ตอนนี้มันมันอยู่มันอยู่ ดูดูดู คนเดียวมันจะสู้ไหวไหมล่ะนะฮะไอ้เทียรี่ฮะ สู้ไหวไหมล่ะ สู้ไหวก็เอาอันนี้ให้อยู่เลยนะ สุดท้ายก็โอเคครับ นี่ ป้อมหลักแตก ใช้เวลาไม่นานนะครับเนี่ย ก็ขออภัยด้วยที่อินเทอร์เน็ตนะครับมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ อ่ะแต่ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันติดตาม โอ้โหตัวนี้ เป็นตัวรับตีนชัดๆนะครับตัวโอเมก้าตัวแทงเนาะ โอเคนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัว ROV เนาะ เกม ROV แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Omega นะครับตัวนี้นะครับก็ยังไง ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับ เอาเวลาที่ดูเจ้าตัว Omega ตัวนี้นะครับขอ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ